นะครับ น้องเอิญครับประทับใจอะไรน้องเอครับ
ก็ เขาเป็นคนที่มั่นคงค่ะ
มั่นคง
ไม่ ไม่ล็อกแรกไม่
ไม่ลอกแรก
วอกแวก ร่ำไห้
ครับแล้วก็กี่ปีแล้วครับตั้งแต่เจอกันเป็นนักเรียนจนถึงวันนี้
12ไม่แน่ใจ
ประมาณ12 ปีนะครับครับงั้นขอให้ น้องเอิญให้คำมั่นสัญญากับน้องเอหน่อยให้สักขีพยานได้ยินหน่อย
ก็จะ รักแล้วก็ดูแลกัน
จะรักและจะดูแลกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับ น้องเอครับ ให้คำมั่นสัญญามองหน้ากัน
ผมก็จะรักตลอด
จะรักตลอดไปตบมือครับ หันไปหาคุณพ่อแม่เจ้าสาวขอบคุณที่ท่านยกลูกสาวให้เราดูแลและให้คำมั่นสัญญากับท่านครับ พูดหน่อยครับให้สักขีพยานได้ยิน พูดออกไปหน่อยให้สักขีพยานได้ยิน
ขอบคุณ พ่อและแม่ที่บ้านนะครับ
ให้สัญญากับท่านหน่อยครับ
ให้สัญญา จะรักเอิญตลอดไปครับ
คุณแม่ครับคุณแม่เจ้าสาวคุณแม่เกสร รับใหม่ครับ พูดอะไรนิดหน่อยเป็นกำลังใจให้ลูกครับ
ตื่นเต้นอยู่กันไปอีกนาน เตรียมตัวไว้
คุณพ่อครับคุณพ่อธานีครับมีอะไรสอนลูกครับ
ก็ขอให้ทั้งสองมีอะไร มีแต่ความสุขความเจริญนะแล้วก็ อดทน
อดทน
อดทนหน่อยอดทน
คุณป้าสุชาดา ให้กำลังใจหลานเลยครับ
ขอให้หลานทั้งสอง ครองรักกัน จนแก่จนเฒ่าแล้วก็ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองก็อยู่ดูแลกันตลอดไป นะ มีอะไรก็ค่อยๆพูดกัน แล้วก็รักกัน
ครับคุณแม่เจ้าบ่าวครับ คุณแม่ชยดา ตอนนี้ ลูกมาขอ คำชี้แนะคำอวยพร
ก็ขอให้ลูกทั้งสอง รักกันแล้วก็ดูแลกัน ทำมาหากินนะทำมาหากินทำมาหาเก็บช่วยกัน แบบนี้ไปตลอด
ครับ
ตลอดไป
ครับขอคุณพ่อเจ้าบ่าวครับคุณพ่ออภิชนครับท่านมีเคล็ดลับดีๆอะไรในการครองเรือน บอกลูกเลยครับเป็นวิทยาทานแก่ทุกท่านด้วยครับท่านที่กำลังจะแต่งงานจะได้รู้ไปด้วย
ก็มันมีอะไรนะครับผู้ชายเราเชื่อเมียทุกคนครับ
เชื่อเมียครับเราเลย ต่อด้วยครับคุณอาประภาพร
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีและดีใจ เห็นลูกหลานมีความสุขนะคะก็มีความสุขขอให้รักกันนานๆตลอดไป